ตอนที่ 357 หลังจากที่เห็นว่าเฉินเลียนหยานได้พุ่งหนีออกไปนั้น ก็ทำให้ผู้คนโดยรอบต่างก็งงงไปในทันที นี่หนีอย่างนั้นหรือ เขตแดนจักรพรรดิภาระดับที่ 4หนีงั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้นยังเหาะหนีด้วย นี่เจ้าหลินเทียนนั่นแข็งแกร่งขนาดถึงขั้นทำให้เขตแดนจักรพรรดิภาระดับที่ 4ต้องหวาดหวั่นขนาดนั้นเลยงั้นหรือ ก่อนหน้านี้เขาพูดว่ารอคนจากตระกูลเฉินมาที่นี่ และจะเหลือไว้เพียงคนเดียว นี่เขาจะถามอะไรกัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แล้วสิ ก็ใช่ ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิภานั้น สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างอิสระ แล้วเขาจะอยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้จะเทียบได้ยังไงกัน ใช่แล้ว ต่อให้ใช้ทักษะอาวุธเหินฟ้า ก็ยังไม่สามารถไล่ตามได้ทันหรอกนะ มันคนละระดับกันเลย หลายๆ คนได้ส่งเสียงออกมา คนเหล่านี้ได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่ตกตะลึง เพราะว่าอีกฝ่ายกลับทำให้แม้แต่เขตแดนจักรพรรดิภาระดับที่ 4ต้องหนีหางจุกตูด หลินเทียนได้แต่มองไปยังร่างของเฉินเลียนหยานที่อยู่ห่างออกไป พร้อมทั้งเสียยิ้มออกมา ร่างของเขาได้เหาะขึ้นไปเหนือพื้น ก่อนที่เขาจะพุ่งหายไป และทิ้งไว้เพียงภาพติดตาเท่านั้น ก่อนที่เขาจะขวางทางของเฉินเลียนหยานเอาไว้ ภายในไม่กี่ลมหายใจต่อมา สีหน้าของเฉินเลียนหยานได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าหลินเทียนกลับสามารถเหาะตามเข้ามาได้ แถมยังแซงหน้าของเขาไปได้อีกด้วย เจ้านี่ เขาได้แต่รู้สึกเย็นไปทั่วทั้งแผ่นหลัง และในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่ผู้คนที่เดินผ่านไปมาตามเส้นทาง ต่างก็แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่ว่าการเหาะกลางอากาศ มันเป็นความสามารถของเขตแดนจักรพรรดิภางั้นหรือ มีข่าวลือว่าหลินเทียนอยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่ 8 แต่ตอนนี้เขากลับ หลายๆ คนได้แต่จ้องออกมาตาแทบถลน เมื่อจ้องมองออกไปยังร่างของหลินเทียนที่อยู่กลางอากาศแล้ว จะไม่ทำให้พวกเขาประหลาดใจได้ยังไงกัน เพราะนั่นมันทักษะเฉพาะตัวของเขตแดนจักรพรรดิภาเท่านั้น เฉินเหลียนหยานได้แต่ผงาไป ก่อนที่จะหันหนีออกไปอีกทาง พร้อมทั้งเรียกเอาธนูสีทอง และลูกธนูสีดำทมิฬออกมา เพื่อยิงหยุดการไล่ล่าของหลินเทียน หลินเทียนได้หลีตาของเขาลง ขณะที่เขาพบว่าพลังทำลายที่ธนูนี้ส่งออกมา มันแข็งแกร่งมากๆ เขาได้พุ่งออกไป จับลูกธนูนี้เอาไว้ และปรากฏตัวตรงหน้าของเฉินเหลียนหยานในพริบตา นี่เจ้า ล่วงไปซะ เขาได้เหวี่ยงฝ่ามือตบออกไปอย่างจัง เฉินเหลียนหยานได้กากเลือดออกมาไม่หยุดหย่อน ระหว่างที่ร่างของเขาพุ่งดิ่งกระแทกกับพื้นอย่างดัง ตัวของเขาพยายามจะกลับลุกขึ้นมา แต่น่าเสียดายที่เท้าของหลินเทียนได้เหยียบอยู่กลางหน้าอกของเขาอย่างรวดเร็ว ตระกูลเฉินตั้งอยู่ที่ไหน และในตระกูลมีใครอยู่บ้าง ระดับพลังเป็นอย่างไร หลินเทียนได้ถามออกไป สีหน้าของเฉินเลียนหยานได้เปลี่ยนไปอย่างมาก พร้อมทั้งตอบออกไปว่า เจ้าถามเรื่องพวกนี้ไปทำไมกัน หลินเทียนได้ออกแรงเหยียบลงไปที่เท้าของเขา พร้อมทั้งพูดว่า ข้าเป็นฝ่ายถามเจ้าอยู่ เฉินเลียนหยานที่ได้รับความเจ็บปวด ได้แต่ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาอย่างดัง หลินเทียนได้เสียยิ้มออกมาอย่างเย็นชา พร้อมทั้งลงมือด้วยตัวของเขาเอง ที่หน้าผากของเขาได้เปล่งแสงออกมา ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่ทะเลความรู้ของอีกฝ่ายโดยทันที หลังจากที่ตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดินภาได้แล้ว จะสามารถค้นข้อมูลจากทะเลความรู้ของอีกฝ่ายได้ แต่ก็ไม่มีใครทำนัก หากว่าไม่ได้มีพลังจิตสัมผัสที่แข็งแกร่งพอ แต่ว่าตัวของหลินเทียนนั้นมีพลังจิตสัมผัสที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่งมากๆ จึงทำให้เขาใช้ทักษะนี้ได้อย่างง่ายดาย เมื่อทะเลความรู้ถูกลุกลานนั้น ก็ทำให้เฉินเหลียนหยานได้แต่พยายามขัดขืนอย่างบ้าคลั่ง หลินเทียนได้กระทืบซ้ำลงไปกลางตัวของอีกฝ่าย หลังจากนั้นไม่นาน ดวงตาของเขาก็ได้เปล่งประกายออกมา พร้อมทั้งดึงจิตสัมผัสกลับมา แล้วพูดออกมาว่า ห่างออกไปจากที่นี่ไกลอยู่เหมือนกันแฮะ ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดคือเจ้าตระกูลและผู้อาวุโสสูงสุด ซึ่งเจ้าตระกูลอยู่ในเขตแดนวิญญาณระดับที่1ส่วนผู้อาวุโสสูงสุดอยู่ระดับที่2ตอนนี้พวกมันกำลังเก็บตัวบ่มเพาะอยู่ และจะออกมาจากภายในอีก1 เดือน หลินเทียนได้หลีตาของเขาลงเล็กน้อย เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์2คนนี้ มันเป็นรากฐานแบบเดียวกับทั้ง10นิกายใหญ่เลย เฉินเลียนหยานได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาว่าระยำเอ๋ยนี่เจ้า ฟุบ หลินเทียนได้โบกมือของเขา และส่งลูกศรสีดำในมือพุ่งทะลุลำคอของอีกฝ่ายไปในทันที เฉินเหลียนหยานได้แต่พยายามตะเกียกตะกายไม่หยุดหย่อน ก่อนที่เขาจะแน่นิ่งไปในไม่ช้า ผู้คนที่อยู่ห่างออกไป ได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่4กลับถูกสังหารลงง่ายๆแบบนี้ เขตแดนจักรพรรดินภาถูกสังหารลงถึง2คน ส่วนรุ่นเยาว์ถูกฆ่าจนหมดสิ้น ทางตระกูลเฉินสูญเสียไม่น้อยเลยทีเดียว ทว่านี่ก็ยังไม่เท่ากับตระกูลไปหรือเปล่า เจ้าจะไปรู้อะไรกัน ตระกูลเฉินจะไปเทียบกับตระกูลบรรพกาลได้ยังไงกัน ภายในตระกูลของพวกเขามีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภามากมายแค่ไหนกัน แต่ละคนถือเป็นเสาหลักของตระกูล ทว่าอยู่ดีๆ ตกตายไปถึง2คนแบบนี้ แถมรุ่นเยาว์ยังตายเกลื่อนอีกด้วย นี่มันทำให้ทางตระกูลเฉินสูญเสียครั้งใหญ่เลยล่ะ หนึ่งในผู้คนได้พูดออกมา หลินเทียนได้หันหน้ามองออกไปทางพวกเขาเล็กน้อย พร้อมทั้งหันมองไปทางคันธนูสีทองที่อยู่ในมือของเฉินเหลียนหยาน เขาได้หยิบมันขึ้นมา และพบว่ามันมีน้ำหนักกว่า500กิโลกรัม ซึ่งเป็นธนูอาวุธสมบัติระดับสูงขั้นปลาย มือซ้ายถือลูกธนู มือขวาดึงสาย ก่อนที่เขาจะผงาไปเล็กน้อย เพราะว่าการจะดึงให้สุดสายนั้น ต้องใช้แรงของเขาไม่น้อยเลย แถมยังเผาผลาญพลังฉีอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมก่อนหน้านี้ เฉินเลียนหยานถึงได้ดูสั่นๆ เขาพูดกับตัวเองด้วยดวงตาที่เปล่งประกายออกมา พร้อมทั้งพูดต่อว่าในเมื่อเวลาดึงต้องใช้พลังงานอย่างมาก ก็แสดงว่าพลังทำลายของมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ หลังจากที่คิดได้ถึงจุดนี้แล้ว เขาก็ได้หยิบลูกศรสีดำขึ้นมาจากลำคอของเฉินเหลียนหยาน พร้อมทั้งดึงสายเอาไว้ แล้วเล็งตรงไปที่ก้อนหินก้อนใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 20 ฟุต ได้ยินเพียงแค่เสียงลูกศรที่ประสานพลังฉี มันพุ่งผ่านอากาศออกไป ทำลายก้อนหินตรงหน้าอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้า หลินเทียนได้แต่ผงาไปทันที พร้อมทั้งพบว่าพลังทำลายนี้มันแข็งแกร่งมากๆ ผู้คนที่อยู่ห่างออกไปก็ถึงกับงงงไปในทันที การโจมตีเดียวกลับสามารถทำลายหินก้อนใหญ่ที่หนักกว่า 5,000 กิโลกรัมได้งั้นหรือ นี่มันเป็นพลังทำลายอะไรกันเนี่ย ต่อให้เป็นเขตแดนจักรพรรดินภาตอนปลาย ก็ยังคงทำได้ยาก ถูกไหม พระเจ้า ทำไมเจ้านี่มันถึงได้มีร่างกายที่แข็งแกร่ง และก็พลังฉีที่ทรงพลังแบบนี้ ผิดมนุษย์มากๆ พรสวรรค์ระดับสัตว์ประหลาด หลายๆ คนได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา หลินเทียนได้สะบัดมือของเขาเล็กน้อย ด้วยดวงตาที่เปล่งประกายออกมา ร่างกายของเขาแข็งแกร่งมากๆ ดังนั้นถึงไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องการต่อสู้ระยะประชิด และตอนนี้ยังมีธนูที่เป็นอาวุธสมบัติระดับสูงขั้นปลายอีกด้วย และมันก็สามารถสังหารศัตรูจากระยะไกลได้อย่างสบายๆ แถมยังสามารถใช้ทำลายกำแพงเมืองได้อีกด้วย เมื่อคิดไปถึงที่ตั้งของตระกูลเฉินแล้ว ริมฝีปากของลินเทียนก็พลันยกตัวขึ้นมาทันที เขาได้เก็บเอาแหวนมิติของเฉินเลียนหยาน พร้อมกับตรวจสอบ และพบว่ามันมีลูกศรอยู่เพียงแค่2ดอกเท่านั้น หากว่ารวมกับที่อยู่ห่างออกไปตรงนั้น ก็จะรวมเป็น3ดอกเท่านั้น มันน้อยเกินไป เขาได้พูดกับตัวเอง ก่อนที่เขาจะพูดต่อว่า อย่างแรกต้องไปหาลูกธนูก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นค่อยสร้างปัญหาให้กับตระกูลเฉิน เขาได้เหาะออกไปเก็บลูกธนู พร้อมทั้งเหาะหายไปอย่างรวดเร็ว สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างอิสระ ดูเหมือนว่าเขาจะตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดินภาได้แล้วจริงๆ ได้ยินเพียงว่าอายุ 17 ปีเองนะ อายุ 17 ปี ตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดินภา นี่มันไม่ได้ด้อยไปกว่าเหล่าองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ของพวกดินแดนศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่น้อย หลายๆ คนได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา เมื่อเห็นว่าหลินเทียนได้จากไปแล้ว พวกเขาก็ได้แต่หันมองไปยังซากศพมากมาย พร้อมด้วยท่าทางที่อดสูดหายใจเข้าลึกไม่ได้ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตระกูลเฉินจึงได้หาเรื่องหลินเทียนกัน หรือว่าอยากแย่งชิงทักษะควบคุมอาวุธด้วยงั้นหรือ ใครจะไปรู้กันล่ะ ข้าคิดว่าน่าจะมีอย่างอื่น หลายๆ คนได้พากันส่งเสียงกระซิบออกมา เมื่อเหาะออกไปจากทุ่งหญ้าแล้ว หลินเทียนก็เหาะไปตามอากาศด้วยความรู้สึกที่มีความสุขมากๆ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดรวมตัวของเหล่าผู้เชี่ยวชาญ อย่างเทียนซู เพื่อหาลูกศรสำหรับใช้ยิงธนูของเขา ครั้งนี้เขาไม่ได้ปิดบังตัวตนเลยแม้แต่น้อย พร้อมทั้งเดินออกไปในทันที ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ล้วนแต่มีมากมาย และหลังจากที่เห็นการมาถึงของหลินเทียน พวกเขาต่างก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก หลินเทียนงั้นหรือ นี่กล้ามาที่นี่ด้วยงั้นหรือ ลนหาที่ตายเรื่องไงกัน หลายๆคนได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่ประหลาดใจ ก่อนหน้านี้หลินเทียนได้มาที่นี่ โดยที่เขาปิดบังใบหน้าเอาไว้ พร้อมทั้งทำลายที่มั่นของตระกูลไปไป ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่อวดดีมากๆ แถมหลังจากนั้นยังลงมือสังหารเจ็ดไป และรุ่นเยาว์คนอื่นๆอีกด้วย นี่จึงทำให้ทางตระกูลไปส่งผู้เชี่ยวชาญชุดใหม่มาประจำการที่มั่นที่หลินเทียนได้ทำลายไปก่อนหน้านี้ ทว่าอีกฝ่ายกลับกล้ามาที่นี่ โดยที่ไม่ปิดบังตัวตน นี่มันทำให้พวกเขาตกตะลึงเป็นอย่างมาก หลินเทียนรู้ดีว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ แต่ก็ไม่ได้สนใจมากนัก และเดินไปยังร้านขายอาวุธในทันที ต้องการอะไรงั้นหรือ ชายวัยกลางคนได้ออกมาต้อนรับเขา แต่หลังจากนั้นเองเขาก็ตระหนักได้ถึงตัวตนของหลินเทียน พร้อมทั้งสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก มีลูกศรแบบเดียวกันนี้ไหม หลินเทียนได้หยิบเอาลูกศรสีดำทมิฬออกมา ชายวัยกลางคนได้แต่ผงะไป พร้อมทั้งรีบตอบกลับไปว่า ต้องขอโทษด้วย เราไม่มีมัน เจ้าของร้านค้าแห่งนี้ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก และอยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่ 9 เท่านั้น ดังนั้นหลังจากที่เขาเห็นว่าหลินเทียนมาซื้อลูกศรที่นี่ จึงได้หวาดผวาไปในทันที นี่มันคนที่ทางตระกูลไปต้องการจะสังหาร แล้วเขาจะกล้าขายของให้ได้ยังไงกัน หากว่าทางตระกูลไปเกิดโกรธแค้นขึ้นมาแล้วก็ เขาได้จบเหตุกันพอดี ดวงตาของหลินเทียนได้หดเล็กลง พร้อมทั้งเดินไปยังที่เก็บอาวุธ หลังจากนั้นเขาก็หยิบลูกศรสีทองออกมามากกว่า 70 ดอก แล้วนี่ไม่ใช่งั้นหรือ หลินเทียนได้ถามออกมา เขาได้หยิบลูกศรสีทองนั้นขึ้นมา และพบว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากเหล็กชั้นยอด ซึ่งมีน้ำหนักหลายสิบกิโล และแถมยังแหลมคม ไม่แพ้ลูกศรสีดำในแหวนมิติของเขาเลยแม้แต่น้อย นี่ชายวัยกลางคนรีบเดินเข้ามาทางหลินเทียนโดยทันที ราคาเท่าไหร่งั้นหรือ หลินเทียนได้ถามออกไปด้วยสีหน้าราบเรียบ ชายวัยกลางคนได้แต่สั่นไป เพราะว่าด้วยเรื่องของตระกูลไป เขาจึงไม่อยากจะสุงสิงกับหลินเทียน แต่ว่าหลังจากที่เห็นว่าอีกฝ่ายค้นพบลูกศรเหล่านี้แล้ว เขาจะไม่กล้าขายออกไปได้ยังไงกัน ตระกูลไปน่ากลัวก็จริง แต่ว่าเขาเมื่ออยู่ต่อหน้าคนโฉดที่บอกว่าจะทำลายที่มั่นของตระกูลไปก็ทำลายจริงๆ ซึ่งหากว่าเขาปฏิเสธคนคนนี้แล้วล่ะก็ เขาคงต้องกลายเป็นก้อนเนื้อเพื่อระบายความโกรธของอีกฝ่ายอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้ว หลินเทียนก็ได้รับลูกศรสีทองทั้ง 70 ดอก ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปจากร้าน ในที่สุดก็โผล่หัวออกมาแล้ว น้ำเสียงอันเย็นชาได้ดังขึ้น ด้านนอกร้านค้ามีชายวัยกลางคน5คน ขวางทางเขาเอาไว้ และแต่ละคนล้วนอยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาระดับ4ด้วยกันทั้งหมด แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นคนตระกูลไป